สวัสดีค่ะ ดิฉันชุติประภาสารตนันค่ะ นะคะไม่ทราบว่ามีใครมีปัญหาอย่างดิฉันนะคะ ก็คือเป็นโรคท้องผูกนี่คือเป็นโรคประจำมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วสามวันเจ็ดวันถ่าย มีใครเคยเป็นไหมคะ ถ้าเป็นนะคะดิฉันก็พยายามสรรหามาทุกอย่างแล้ว มาเจอไฟโตวี่นี่แหละค่ะ ถูกใจมากๆ ซองแรกเท่านั้นเอง มัน ได้รับเหมือนกับว่ามันมีอะไรเข้าไปกวาดล้างลำไส้ แล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายดิฉันได้เห็นผลภายใน หก ชั่วโมง ซึ่งดิฉัน สามวัน เจ็ดวันนะคะ แล้วสิ่งที่ออกมานี่มันคือดึงเมือกมันอะไรต่างๆออกมาด้วย ชอบใจมากๆเลยค่ะ โล่งเบาตัวมากๆนะ ใครที่กลัวมะเร็งลำไส้ ต้องหาไฟโตวี่นะคะ รับรองว่าประทับใจและถูกใจไม่ผิดหวัง สนใจรายละเอียดติดต่อได้ตามหมายเลขข้างล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ